ปฏิทินขุมทรัพย์มหาเทพนะครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมเลขเด่นๆนะครับผมจะมีเลข 7 นะฮะกับเลข 5 นะครับผมไม่กี่ชั่วโมงอีกไม่กี่นาที ก็จะรู้กันว่าเลขที่ออกมานะครับเป็นเลขอะไรนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วิเคราะห์แนวทางปฏิทินมหาลาภนะครับให้โชคมา หลายงวดติดต่อกันนะครับผมย้อนไปเมื่อวันที่ 17 งวดที่แล้วนะครับผม ขุมทรัพย์มหาลาภปฏิทินแดงนะครับผมให้โชคลาภกับ ชาวบ้านคอหวยนะฮะถูกกันหลายคนหลายเจ้าเลยนะครับผมไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับผมในงวดประจำวันที่ 17 มกราคมที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าเลขที่ อยู่ในปฏิทินนะครับผม เข้าเต็มๆนะครับผมสำหรับเลข 61 นะครับ 61นะครับผมในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้นะครับผมจะเอาโชคลาภนะครับผมมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องตัวเลขนะครับผมที่อยู่ในปฏิทินขุมทรัพย์มหาเทพนะครับ ปฏิทินนี้นะครับผมได้มาจากคุณยายนะครับที่ขายของอยู่ที่ตลาดนะครับผมซึ่งคุณยายนะฮะได้นำปฏิทินมาให้ผมเลยบอกว่าเดี๋ยวจะมีโชคมีลาภกับปฏิทินนี้นะก็ปรากฏว่าเลขที่ โผล่บนปฏิทิน เลข 61 นะครับผมเข้าเต็มๆนะครับผมก็ยินดีกับคนที่ได้โชคลาภในงวดที่ผ่านมาทุกๆคนทุกๆท่านนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุป ในช่วงโค้งสุดท้ายให้ FC นะครับที่เราคอยตัวเลขนะครับผม วันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับผมปฏิทินขุมทรัพย์โชคลาภมหาเทพนะครับผม ได้ระบุตัวเลขบน ตัวปฏิทินนะครับผมซึ่งเป็นเลข คิดว่าเป็นเลขอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาก่อนนะฮะคิดว่าเป็นเลขอะไรนะครับ เลขที่อยู่บนปฏิทินนะครับผมเป็นเลข 57 นะครับผมซึ่งงวดนี้ จะต้องมี 5 นะครับผมแล้วก็ต้องมี 7 อย่างแน่นอนนะครับผม ปฏิทินขุมทรัพย์มหาเทพนะครับในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผมเลขเด่นๆนะครับผมจะมีเลข 7 นะฮะกับเลข 5 นะครับผมซึ่ง เลขบนปฏิทินที่ระบุมานะครับผมมี 7 มี 5 นะครับผมแล้วก็ที่จับคู่ให้ก็จะเป็น 52 72 53 73 56 และก็ 76 นะครับผมก็จากการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เรื่องตัวเลขสถิติจากงวดที่ผ่านมานะครับผมปรากฏว่าปฏิทินขุมทรัพย์มหาเทพนะครับผมให้โชคลาภมาแล้วครับงวดที่ผ่านมาเต็มๆนะครับผมคือเลข 61 นะครับผม ก็สำหรับ FC ท่านใดนะครับสนใจที่อยากจะบูชาหรือว่าสั่งซื้อปฏิทินนะครับ ขุมทรัพย์มหาเทพนะครับติดต่อได้ที่ เบอร์ 0932466604 นะครับผม ก็ จำหน่ายนะครับเพียงเล่มละ 39 บาทนะครับเท่านั้นเองไม่แพงนะครับผม และก็จะมีอาจจะมีการบวกเก็บเงิน ปลายทางนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับในงวดวันที่ 2 กุมภาพันธ์คือวันนี้นะครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงอีกไม่กี่นาที ก็จะรู้กันว่าเลขที่ออกมานะครับเป็นเลขอะไรนะครับผมก็ขอให้ FC ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้รับโชคลาภในงวดวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับเพื่อที่จะนำเลขนำเงินไปปลดหนี้นะครับสำหรับหลายคนที่เดือดร้อนเรื่องเงินนะครับผมก็อยากให้ประสบความสำเร็จเรื่อง โชคลาภนะครับผมบางคนก็นำเงินไปปลดหนี้นะฮะแล้วก็ใช้สอยเรื่องครอบครัวดูแลครอบครัวนะครับอันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับผมในเรื่องของตัวเลขโชคลาภนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมซึ่งผมจะอัพคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะฮะไม่ค่อยมีเวลาจริงๆนะครับผมเพราะว่าผมก็ทำงานหลายอย่างนะฮะเดี๋ยวอย่างไรก็แล้วแต่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับซึ่งแนวทางนะฮะ จะมีมาให้ชมทุกวันนะครับผมส่วนมากก็จะเป็นเรื่องความเชื่อเรื่องอาถรรพ์เรื่องลี้ลับให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านได้ชมนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลานะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ